ร่วมงาน Detroit Auto Show สองพันสิบสาม งานแสดงรถยนต์ยิ่งใหญ่ที่สุดของทวีปอเมริกา ตามเทรนด์นาฬิกาสุดหรูของสุภาพบุรุษ เน้นลวดลายและสีสันที่เพิ่มมากขึ้น จากนั้นไปชมธรรมชาติที่ประเทศเปรู สวรรค์ของนักดูนก กับกิจกรรมแข่งขันดูนกระดับนานาชาติครั้งแรก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะกระแสโลกค่ะ
ติดตามเกาะกระแสโลกนะครับกับผมรัตภูมิและคุณชื่นจิตนะครับที่รายการที่จะนำเสนอนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำคัญสำคัญรอบโลกนะครับในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา วันนี้จะไปดูเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์นะครับวันนี้เรามีการนำเสนอเรื่องของงานมอเตอร์โชว์ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งสำคัญที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นมอเตอร์โชว์ที่สหรัฐอเมริกาในงาน
ค่ะ ค่ะ
Detroit Auto Show สองพันสิบสาม นะครับหลังจากที่เมื่อวานนำเสนอว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเทรนด์ในการพัฒนารถยนต์พลังงานไฟฟ้านั้นเริ่มที่จะลดลงแล้วนะครับเรียกว่าเสื่อมความนิยมลง
อืม ค่ะ
แต่ทว่าในงานออโต้โชว์นะครับที่ดีทรอยต์ครั้งนี้ก็ลดลงจริงๆ แต่ว่ายังพอมีให้เห็นบ้าง
อืม
โดยเฉพาะจากค่ายในสหรัฐอเมริกาครับ
ค่ะก็งานนี้นะคะถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งเลยของโลกค่ะ แล้วก็ปีนี้มีการเปิดตัวรถในอนาคตค่ะ รถโฉมใหม่ปี สองพันสิบสี่ ออกมาด้วย ก็ต้องบอกว่าสร้างความฮือฮาหลายรุ่นด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามงานนี้กันค่ะ
Detroit Auto Show สองพันสิบสาม นะครับนี่คืองานแสดงรถยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกานะครับโดยจัดขึ้นที่รัฐมิชิแกนในสหรัฐอเมริกานะครับภายใต้แนวคิดของงานคอนเซปต์ปีนี้ก็คือ Green หรือว่าสีเขียวนะครับซึ่งสื่อความหมายได้สองอย่างเขียวแรกนั่นก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม เขียวที่สองคือเรื่องของสีในธนบัตรแบงก์ดอลลาร์หรือว่าสีเขียวของแบงก์นั่นเองนะฮะก็คือเรื่องของค่าเงินเป็นเรื่องของการรวมความหรูหราของรถนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะ อืม ค่ะก็ภายในงานนะคะก็จะสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของความหรูหรากับโมเดลรถยนต์ใหม่ๆค่ะ หลากหลายเลยจากค่ายผู้ผลิตรถทั้งจากยุโรปเอเชีย แล้วก็ในเมืองดีทรอยต์นะคะเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมรถยนต์ของสหรัฐ เพื่อที่จะกระตุ้นกำลังซื้อรถทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นรถ สี่ ประตูคูเป้หรือว่ารถ crossover ค่ะ
ที่เป็นข่าวจะเปิดตัวมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็หลายคนรอยนต์โฉมตัวจริงนะครับก็คือคันสีแดงนะครับ Chevrolet Corvette Stingray โฉมปี สอง พันสิบสี่ นะครับซึ่งเป็นโฉมที่ เจ็ด ของรถสปอร์ตพันดุจากเมืองลุงแซมนะครับให้ทั้งความหรูหราและก็เรื่องของสมรรถนะจากค่ายเจ้าถิ่นก็คือ General Motors นะครับเขาราคาเริ่มต้นถูกมากเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาทเท่านั้นนะครับขายในสหรัฐอเมริกา
ค่ะและอีกไฮไลท์หนึ่งนะคะมาจากค่าย Maserati ค่ะของอิตาลีก็สร้างความฮือฮาไปด้วยการเปิดตัว Quattroporte โฉมปีหน้าเช่นกัน ที่ใช้ตัวถังของ Chrysler สามร้อย เครื่องยนต์เทอร์โบคู่ ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้า ราคาค่ะเริ่มต้นอยู่ที่ สาม ล้านบาทขึ้นไปค่ะ
คู่แข่งของมาเซอร์นะครับที่สูสีกันสเปคคล้ายๆกันนะครับก็คือเจ้าคังค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับนำ เอ็ม ซิกซ์ Gran Coupe นะครับเป็นรถสปอร์ต สี่ ประตูโฉมปี สองพันสิบสี่ เช่นกันนะครับขุมพลังดุมากนะครับเทอร์โบคู่ วี แปด ห้าร้อยหกสิบ แรงม้า ซึ่งจะมีการส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้านั้นในช่วงฤดูร้อนนี้ ในขณะที่อีกค่ายหนึ่งจากประเทศอังกฤษก็คือ Bentley
ค่ะ
Bentley ก็มี Continental จี ที นะครับเป็นรถเปิดประทุนที่ได้ทั้งความหรูหรา แล้วก็ได้ทั้งสปีดสมรรถนะความเร็วระดับซุปเปอร์คาร์ทีเดียว
ค่ะทางเบนลี่นะคะก็คุยเลยว่าเป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนแบบ soft top ค่ะที่ทำความเร็วได้สูงที่สุดในโลก ด้วยเครื่องยนต์ สิบสอง สูบ ขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ แรงม้าถึง หกร้อยสิบหก แรงม้า เขาบอกว่าทำความเร็วได้สูงสุดถึง สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
จากค่ายรถยนต์ในสหรัฐอเมริกาในทวีปยุโรปแล้วนะครับไปดูค่ายจากทางญี่ปุ่นบ้างนะครับก็ไม่เบาเช่นเดียวกันนะครับ Honda นำคอนเซปต์คาร์นะครับหรือว่ารถต้นแบบเป็นรถสปอร์ตนะครับก็คือ Acura เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับชื่อที่ขายอยู่ในสหรัฐอเมริกาจาก Honda ก็จะเป็น Acura นะครับ
ค่ะ
รุ่นล่าสุดปี สองพันสิบหก นะครับได้นำมาแสดงในครั้งนี้ จุดเด่นก็คือการเป็นรถไฮบริด สอง ที่นั่งนะครับที่ทำความเร็วไม่แพ้กับรถที่ใช้พลังงานจากพลังงานน้ำมันเลยนะครับเครื่องยนต์ วี หก นะครับวางกลางแล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้า สาม เครื่องยนต์ด้วยกันให้พลังงานได้ ห้าร้อย แรงม้านะครับพร้อมที่จะเข้าสู่เรื่องของสายพานการผลิตได้ภายใน สอง ปีนี้
ค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมี บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สี่ สอง ประตูค่ะ ที่จะมาทำตลาดแทน Series สาม ที่จะชนกับซีรีส์ใหม่ของ Lexus ไอ เอส เช่นกัน ส่วน Nissan ค่ะนำ Infiniti คิว ห้าสิบ ออกมาแทนรุ่น G ซึ่งก็จะชิงตลาดนะคะกับคอนเซปต์คาร์ของ Hyundai เอช ซี ดี สิบสี่ ที่ออกมาภายใต้ชื่อรุ่น Gen- Genesis ค่ะ
ทางด้านของ Mercedes-Benz นะครับก็เพิ่มน้องใหม่ในไลน์ E-Class โฉมปีหน้านะครับ สองพันสิบสี่ และก็เปิดเผยแย้มๆนะครับกับ ซี แอล เอ ซีดานทรงสปอร์ตตัวใหม่นะครับซึ่งยังไม่มีการเปิดตัวแบบเป็นทางการมีเพียงแค่ให้ผู้สื่อข่าวนั้นเข้าไปชมแบบจำกัดเท่านั้นนะครับโดยจะมีการเปิดตัวบอกให้รอชมนะครับในช่วงของการโฆษณาในการแข่งขันซูเปอร์โบว์นะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้แทน
ค่ะ
และก็ยังคงมีรถพลังงานทางเลือกอย่างพลังงานไฮโดรเจนนะครับอย่างเช่นเจ้า F-Cell นะครับซึ่งทาง Mercedes นั้นยังคงต้องใช้เวลานะครับในการให้ข้อมูลกับตลาดอีกพักใหญ่ทีเดียวนะครับถึงจะมีการวางขายในวงกว้างได้
ค่ะ ค่ะและยังมีการเปิดตัวรถพลังงานไฟฟ้าจาก Cadillac ค่ะ เป็นโมเดลที่ สาม กับ อี แอล อาร์ ใช้ไฟฟ้าแล้วก็น้ำมัน สองร้อยเจ็ด แรงม้าค่ะ ถ้าวิ่งด้วยไฟฟ้าเนี่ยก็ความเร็วนะคะได้ที่ ห้าสิบหก กิโลเมตร แต่ว่าถ้าใช้น้ำมันด้วยก็ได้ถึง สี่ ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ซึ่งยืนยันค่ะว่าค่าย General Motors ยังจะพัฒนารถยนต์พลังงานไฟฟ้าต่อไป ถัดจาก Chevrolet Volt นะคะ ซึ่งสนนราคาอยู่ที่ราว หนึ่งจุดแปด ถึง สอง ล้านบาทค่ะ
สำหรับตัวเลขอุตสาหกรรมยานยนต์ในสหรัฐอเมริกานะครับถือว่ากลับมาทำยอดขายดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นยอดขายที่สูงที่สุดในรอบปีที่ผ่านมานะครับมียอดจำหน่ายในปี สองพันสิบสอง เนี่ยถึง สิบสี่ล้านห้าแสนคัน สูงที่สุดในรอบ ห้า ปีด้วยกันนะครับโดยที่ไม่ต้องเหมือนบ้านเราในการพึ่งนโยบายรถคันแรกนะครับสังเกตจาก
ค่ะ
สาม ค่ายใหญ่ในสหรัฐอเมริกานั้นมีการเปิดตัวโมเดลใหม่รวมกันจาก สาม ค่ายนั้นถึง สิบสอง รุ่นด้วยกัน
ค่ะก็ผู้เชี่ยวชาญนะคะประเมินว่าปีนี้เนี่ยยอดขายน่าจะปรับลดลงค่ะอันมีผลพวงมาจากวิกฤตเศรษฐกิจหน้าผาการคลังที่ก็ยังคงมีอยู่แม้ว่าจะต่ออายุนะคะยืดอายุต่อไปอีก สองถึงสาม เดือนนี้ก็ตามรวมถึงปัญหาเศรษฐกิจของยุโรปค่ะแล้วก็ค่าเงินเยนญี่ปุ่นที่อ่อนลงก็ส่งผลกระทบนะคะถึงยอดขายรถในประเทศด้วยค่ะ
จริงๆ แล้วงานนี้นี่มีชื่อจริงอย่างเป็นทางการนะครับ
อืม
ชื่องานว่า North America International Auto Show สองพันสิบสาม นะครับ ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยไม่คุ้นก็คือตัวย่อ
ค่ะ
เอ็น เอ ไอ เอ เอส แต่ถ้าบอกว่าเป็นงาน
อืม
Detroit Auto Show เนี่ยคนจะรู้จักกันมักคุ้นมากกว่านะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งบริเวณที่จัดงานนะครับ Cobo Hall นี่ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่นะครับ มีการจัดงานที่นี่ในดีทรอยต์มิชิแกนที่ฮอลล์แห่งนี้เนี่ยมาตั้งแต่ในยุค
อืม
แปดสิบ แล้วนะครับ ความขลังของสถานที่จัดงานนั้นก็คล้ายๆกับการจัดงานที่สวนอัมพรบ้านเรา แต่ว่าหลายคนอาจไม่ทราบนะครับว่าสวนอัมพรนั้นไม่ใช่ที่แรกที่มีการจัดงานมอเตอร์โชว์นะครับในประเทศไทย
ค่ะ อืม
ที่แรกจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราจัดขึ้นที่สวนลุมพินีเป็นครั้งแรกครับ
อืมค่ะก็พูดถึงงาน Detroit Auto Show ค่ะถือว่าเป็นหนึ่งในงานแสดงรถที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกเลยก็ว่าได้แล้วงานนี้ค่ะก็จะจัดถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนอกจากนี้เดี๋ยวก็จะมีงานแสดงรถยนต์อีกนะคะที่ปารีสที่เจนีวาโตเกียวแล้วก็ที่ปักกิ่งด้วยค่ะ
แต่ว่าความสำคัญการเป็นประเทศแรก
อืม
การเป็นพื้นที่แรกที่ได้จัดนะครับ ก็เลยเป็นการกำหนดเทรนด์ตลาดของรถยนต์อย่างยิ่งใหญ่นะฮะ
อืม ค่ะ
และก็ทำให้สหรัฐอเมริกานั้นยังคงครองตลาดแม้ว่ายอดขายรถในจีนเนี่ยอาจจะสูงกว่าแล้วในตอนนี้ก็ตามครับ
อืม ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่นะคะแล้วกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ